นะฮะ ก็ขนาดเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ย ที่มีรูปถ่ายอย่างเงี้ย อ่ะเอาอันที่ นี่ดีกว่าเนี่ย เหรียญเหรียญหนึ่งอ่ะที่มีรูปต้นแบบ
มันโน้ตมีรูปไหมอ่ะ
เนี่ยที่มีรูปต้นแบบ ชัดเจน บาลีเขียนเนี่ย พระอาจารย์ติดสโลลุ่งถ้าเล่นกันยอมรับกันเป็นเพราะลุงไม่ได้ แค่ใครอ่ะเถียงว่าเหรียญนี้ไม่ใช่ว่าลุงอ่ะ มันพัง วิธีการค้นหาความจริงของโลกใบนี้ไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นไง มีใครขายถูกไหมล่ะ มีใครบอกไม่ใช่พ่อรุ่งไหม
พี่นาทีส่งดาวมาร้อยดวง
ครับ เนี่ย เหรียญที่มีรูปต้นแบบชัดเจนขนาดเนี้ย ถ้าเล่นไม่ได้อะไอคนที่บอกว่าไม่ใช่พ่อรุ่งอะไอ้นั่นน่ะบ้าไม่บ้าก็ตาบอด จบชัดเจนหมดแล้วครับ นะฮะคนที่ยังไม่เข้าใจว่านี่คือพ่อรุ่งก็คือคนที่ยังศึกษา นะ ไม่ลึกซึ้ง ไม่รู้จริง นะ เห็นป่ะรูปต้นแบบนี้ชัดเจน ขาโต๊ะ แขน สังกติหน้า แถมมีชื่อเขียนด้วยเหรียญพ่อพิงหาดสูงอะสมัยก่อนเล่นเป็นครูบาพรหมจักรโอ
อืม
ไม่มี ของเขียนอยู่สักตัว
อืม
เจอรูปต้นแบบยังรู้เลยเป็นพ่อพิง สมเด็จสายวังก็ชัดเจนตอนนี้คนก็หาเก็บกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆหรือว่าใครจะยอมปล่อยกันง่ายๆ ครับ นะฮะแล้วซึ่งตอนนี้คนที่เก็บเหรียญนี้ก่อนเป็นยังไง พูดภาษาตรงๆคือกำไรเท่าตัว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะ สวยเลยทีเดียวสำหรับเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญที่สวยเลยทีเดียว สำหรับเหรียญนี้ นะ สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งปีสองสี่หกเก้านี่ปีเดียวกับพ่อกั่นวัดพญาตนะ ปีเดียวกับปู่ขาวหลักสี่ อ่าเมื่อวานติดตาตึงใจเพราะผมหลังเข็มขัดเข็มกัดอ่ะโอเค ขอบคุณครับพระดีๆก็จะมีคน จดจำ อ่ะอันนี้เบรกไว้ก่อนลูกโน้ตเบิร์นกินแล้ว อ่ะเก็บพักให้โน้ตหน่อย สิ่งไหนที่ผมพูดผิดไปต้องขอโทษด้วยครับผมดูพระได้ก็เพราะอาจารย์กับทีมงานก็ยินดีครับไม่มีอะไรที่จะต้องผิดพลาด เมื่อวานที่ติดตาก็ต้องพ่อพรมโอเค พ่อรุ่งหกเก้าใช่อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นะฮะ ซึ่ง เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยว่า พระแท้บางอย่างต้องใช้เวลาเกือบสี่ปีเอา
อืม
ความจริงบางอย่างต้องใช้เวลาเกือบสี่ปีในการพิสูจน์
โอ้ตอนนั้นใครก็หาว่าโน้ตพูดตรงนะไอ้นี่มันบ้า มั่วไปหมดย้ายพระผมได้ยินนะ มีแต่คนว่าไม่มีใครไอ้นี่เลยจนความจริงปรากฏจนเขายอมรับ
คือวันนี้ต้องบอกเลยว่า หลายหลายอย่าง ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าทุกเคสที่ผมนำขึ้นมาบอกกล่าวอ่ะผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย กับเอาตัวเองอ่ะ ไปโดน แรงเสียดทานด้วย นะฮะ ผมไม่ได้มีพ่อลุงหกเก้าเลย นะตอนที่ผมเปิดเผยข้อมูล นะฮะ ผมไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรกับเหรียญนี้เลย เนี่ยเป็นเหตุอุทาหรณ์ว่า ถ้าสังคมพระเครื่องมันยังเป็นแบบนี้ คนก็จะไม่กล้าเปิดเผยข้อมูล ที่เป็นความจริงและมีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อลุงเหรียญนี้ไม่ว่าจะเป็นปู่เอี่ยมไม่ว่าจะเป็นพ่อสุดไม่ว่าจะเป็นพ่อลีไม่ว่าจะเป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่สุข ล้วนแล้วแต่เป็นพระ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่หนำซ้ำเป็นพระที่เป็นความนิยมในอดีตก่อนมี วงการพระก่อตั้งกันขึ้นมาซะอีก นะฮะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือที่อยู่ในมือผมเนี่ยณปัจจุบันมีใครเถียงไม่ใช่พ่อรุ่งบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
มีแต่แอบที่จะไม่พูด มีแต่แอบ เมื่อก่อนนี้เสียงดังนู่นนี่นั่นฉันสายตรงผมสายตรงทำคลิป ก็ยังขอบคุณกลุ่มหลวงพ่อรุ่งนะที่ลบคลิปนั้นไปแล้ว ขอบคุณจริงๆได้เห็นถึงว่าคุณยังมีความอนุรักษ์ และเห็นคุณค่า ของหลวงพ่อ กลุ่มเซียนเหรียญไม่มีใครต่อต้านเหรียญนี้แล้ว แต่ไอคนที่มีปัญหาก็คือคนกลุ่มคนที่ออกตัวแรง แต่กล้าไหมล่ะ กล้าที่จะมาพิมพ์ไหมล่ะว่าเนี่ยไม่ใช่พ่อลุงอ่ะ ไม่มีหรอกครับ เนี่ยฮะ มีใครที่กล้าใช้เฟซตัวเองออกมาพิมพ์ว่าเหรียญนี้ไม่ใช่พ่อลุงบ้างไหม ผมว่าไม่มีแล้ว โทรศัพท์นะโอ๊ตไปไหนอะลูก
อ่าอาจารย์ไปได้ไปแจ้งสมาคมหน่อยครับ
จะต้องแจ้งทำอะไรอ่ะ
เรื่องเรื่องนี้เรื่องเหล่านี้
เนี่ย นะครับคุณเอาความจริงไปตัดสินโดยคนที่เกิดไม่ทัน ของเนี่ยแค่มีหลักฐานคนที่รู้ในหลักฐานนั้นเขาสัมผัสความจริงได้เขาก็เล่น คุณไม่เอาพระเครื่อง จบในประวัติ เอาไปจบในกลุ่มคน นะที่จับกลุ่มก่อตั้งกันขึ้นมาซื้อขายพระ ผมไม่ได้ว่าสมาคมไม่ดี แต่ผมแค่บอกว่าที่วิธีการมันเนี่ย ไม่ มันไม่ใช่อ่ะถ้าใช่อ่ะมันคือต้องจบด้วยหลักฐาน ต้องมีการพิสูจน์ในหลักฐาน นะครับคุณจำเคสหลวงพ่อบ้านแหลมได้ไหม นะครับเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมอ่ะจำกันได้ไหม ปัจจุบันเนี้ย ทุกเคสที่มีดราม่าเนี่ย คุณไม่ต้องเอาไปแจ้งหรอก สมาคมอ่ะสมาคมเองต่างหากที่ควรจะ ลงมาเอาเรื่องนี้ไปได้ข้อสรุปซึ่ง เอาจริงๆคือเขาไม่ได้ สนใจว่านี่เป็นธุระของเขา
แต่แต่ถ้าเอาลงมาตัดสินก็ดีนะ
ตัดสินไม่ได้
สมาคม เหรอ
นะครับ ทำไมจึงไม่ได้ใจไม่ได้เป็นกลางอยู่ที่พระ
อืม
มันจึงมีความซับซ้อนเกรงใจคนนั้นเกรงใจคนนี้นี่ผลประโยชน์ ผมยกตัวอย่างเคสหลวงพ่อประแหลมเคสพ่อลุงเหรียญเนี้ยจบชัดเจนไปแล้ว นะฮะ ก็ขนาดเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ย ที่มีรูปถ่ายอย่างเงี้ย อ่ะเอาอันที่ นี่ดีกว่าเนี่ย เหรียญเหรียญหนึ่งอ่ะที่มีรูปต้นแบบ
มันโน้ตมีรูปไหมอ่ะ
เนี่ยที่มีรูปต้นแบบ ชัดเจน บาลีเขียนเนี่ย พระอาจารย์ติดสโลลุ่งถ้าเล่นกันยอมรับกันเป็นเพราะลุงไม่ได้ แค่ใครอ่ะเถียงว่าเหรียญนี้ไม่ใช่ว่าลุงอ่ะ มันพัง วิธีการค้นหาความจริงของโลกใบนี้ไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นไง มีใครขายถูกไหมล่ะ มีใครบอกไม่ใช่พ่อรุ่งไหม
พี่นาริส่งดาวมาร้อยดวง
ครับ เนี่ย เหรียญที่มีรูปต้นแบบชัดเจนขนาดเนี้ย ถ้าเล่นไม่ได้อะไอคนที่บอกว่าไม่ใช่พ่อรุ่งอะไอ้นั่นน่ะบ้าไม่บ้าก็ตาบอด จบชัดเจนหมดแล้วครับ นะฮะคนที่ยังไม่เข้าใจว่านี่คือพ่อรุ่งก็คือคนที่ยังศึกษา นะ ไม่ลึกซึ้ง ไม่รู้จริง นะ เห็นป่ะรูปต้นแบบนี้ชัดเจน ขาโต๊ะ แขน สังกติหน้า แถมมีชื่อเขียนด้วยเหรียญพ่อพิงหาดสูงอะสมัยก่อนเล่นเป็นครูบาพรหมจักรโอ
อืม
ไม่มี ของเขียนอยู่สักตัว
อืม
เจอรูปต้นแบบยังรู้เลยเป็นพ่อพิง สมเด็จสายวังก็ชัดเจนตอนนี้คนก็หาเก็บกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆหรือว่าใครจะยอมปล่อยกันง่ายๆ ครับ นะฮะแล้วซึ่งตอนนี้คนที่เก็บเหรียญนี้ก่อนเป็นยังไง พูดภาษาตรงๆคือกำไรเท่าตัว
โอ้ตอนนั้นตอนแรกๆที่โน้ตพูดเหรียญหนึ่งไม่ไม่กี่บาทเองนะ
หลักพัน
สามพันสองพัน
เอาตอนเนี้ยเหรียญเนี้ยสองแสนขายผมไหมล่ะ ไม่มีแล้วแล้วผมเอาว่าไม่มีใคร กล้าออกมาค้านเหรียญนี้แล้วว่าไม่ใช่พ่อรุ่ง นะครับไม่มีใครกล้าค้านแล้ว แล้วสุดท้ายเมื่อ ทุกอย่างจำนนต่อหลักฐานสิ่งที่ตามมาคืออะไรโอมูลค่าที่ก้าวกระโดดไง
กระโดดกระโดดมากเลยนะ แล้วคนที่บอกไม่ใช่ยังขายเป็นราคาที่ใช่เลย
มูลค่าที่ก้าวกระโดดไงครับเพราะแปดสี่เหรียญเป็นล้านอันนี้ก็ต้องเป็นล้าน แล้วที่จริงเหรียญเนี้ย เทียบชั้นเบญจภาคีด้วย
อืม
เหรียญภูเขาหลักสี่รุ่นสองเป็นล้านไหม เพราะลุงรุ่นสองเป็นล้านไหม เพราะกันรุ่นสองเป็นล้านไหม ขอเซียนตองก็ไม่ถึงนะ เห็นไหมเมื่อแปดสี่เป็นล้านหกเก้า เทียบเท่าเบญจภาคีไหมพศก็ปีเดียวกับพ่อกัน
ตอนนั้นตีไปเขาทันไม่ได้มันตีเก๋อะไรผมเห็นโคตรตลกเลย
อ่าผ่านไปแล้ว ไอ้เรื่องราวอะไรที่ ผ่านมาก็ผ่านไปเอาว่ามาจบจนวันนี้ว่านี่คืออุทาหรณ์ว่า เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือรุ่นแรกคือเหรียญเสมานะฮะเหรียญนี้ที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะพุ่มข้าวบิน นะที่เขียนพระครูรุ่ง อันนั้นเป็นพระครูแล้ว อันนี้เป็นพระอาจารย์ ยังไม่ได้ยศพระครู ก็เลยชัดเจนว่านะอันเนี้ยเป็นรุ่นแรกตัวจริง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย